ฮัลโหลสบายดีมื้อนี้มากินตำข้าวปุ้นนำกัน รอบดึกเด้อเนี่ยถ้าเขาเลิกการมา มาเด้อมากินนำกันเผ็ดเผ็ดเผ็ดกับบ่เผ็ดหลายเผ็ดกลาง <laughs> เผ็ดหลายกับบ่ไหวเลยดึกแล้วค่ำแล้วโอเคกำลังเริ่มกินอันนี้ก็ปลาห้อมมากับ อันนี้ก็น้ำสาอันนี้นะแล้วก็มีไข่น้ำกิน มีซีนแห้งน้ำส้มตอน มีไข่นะเมื่อกี้กินไปแล้วเครื่องหมดแล้วเลือกแต่เครื่องเดียวอืมกินคำใหญ่ๆนำกันอืมก็กินมันกินให้กินหมูบ่มีผักอย่างอื่นกับผักหอมปลอมมากับอืมกินนำกันเด้อ อืมน้ำมักถั่ว ข้าวปุ้น มะฮุง อืมเส้นมะขาวข้าวปุ้น พักออกกินรอบดึก ตำเผ็ดกลางกินกินได้หลายเผ็ดหลายก็ มันดึกแล้วเนาะยานฮอนไส้ฮอนท้อง เด้อมากินนำกันเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย กินอาหารช่วงดึก <laughs> ถ้าก็เลิกการมา อากาศเย็นนิดนึงมื้อนี้เลยมีน้ำชาน้ำร้อน ไปข้างๆ กินมะหมูมีมะหมูกินไปแล้วครึ่งนึง <laughs> ก่อนกินตำมะฮุงเออก่อนกินตำข้าวปุ้น กินมะหมูไปก่อนละ ไม่ได้มากินต่อ ค่ะ อืม คำใหญ่ๆข้าวปุ้นเส้นบักยาวๆนะ บ่มีผักกับอย่างอื่นมื้อนี้ เรียกแต่ผักหอมป้อมกับหอมป้อม น้ำสาง อาหารรอบดึก มื้อนี้อากาศเย็นนะ เริ่มเย็นแล้วอากาศตกกลางคืน ตอนสายจะร้อน อืม คำใหญ่ๆจึงมีคนอยากกินนำ แล้วใกล้จะหมดแล้วเด้อตำเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เต็มถ้วยอยากกิน อืม เมื่อกี้เต็ม ใกล้จะหมดแล้วสุดท้ายผักหอมกลับกันหมด จานก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวก็จะกินน้ำฮ้อนต่อ แล้วกินหมูกันอย่างนึง มันก็จะกินมักหมูนี่ต่อเครื่องหนึ่ง <laughs> เครื่องหนึ่ง มากอันนี้ก็ยังไม่ได้ฟาดกินคือมักเพอร์ซิมัน งามนะมาจากเงินโมมัน โมให้ ไปกันเด้อใกล้จะหมดแล้วเด้อ มาลุ้นกัน คืนนี้นี่เจ็บท้องแน่นอน กินต่ำตอนดึกนี่ อืม กินคำใหญ่ๆ มันค่อยแซ่บ ก็ไม่ได้เฮ็ดเผ็ดหลายเฮ็ดเผ็ดกลางใช่เผ็ดหลายก็กินบ่ได้ ตรงนี้หนึ่งตำให้หมดจ้ะ หมดแน่นอน เหลือสองคำ ความแซ่บ บางนี่เกียง มีคนตำให้กินได้แซ่บ
ไผไผตำให้กิน
มีคนตำให้กินคนถือกองตำให้กิน <laughs> กินตอนเด็ก เป็นบางมื้อบางมื้อก็ยากบางมื้อก็บ่ยาก แต่ว่ามื้อนี้อยากกินกินได้ ถ้วยบักใหญ่ก็หมดอืมใกล้จะหมดละ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสองคำ โอเคเลื่อนน้ำมันเปิดคำหนึ่งเปิดก่อน จะได้รู้ว่ามันแซ่บ กินก็ต้องกินให้หมด อืมซดน้ำ อืม แซ่บตอนดึก ก็บ่ดึกปานใดก็ค่ำแล้วสิบโมงยัง มื้อได้จะกินประมาณนี้สมมุติแต่ว่า อร่อยปากเลยแต่ต่อไปก็บ่ฮู้เด้อ <laughs> ดึกมาบ่ฮู้แหละท้องสิฮ้องหรือบ่ แซ่บท้องหรือบ่เผ็ด เผ็ดแต่มักเลนเด้หมดแล้ว กินน้ำสาแก เผ็ดคำ หลังจากกินตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นแล้วเมื่อกี้ก็มากินมากไม้กันต่อกินของหวานมักไม้บ่แม่นของหวาน มีมักลำไยเด้ <laughs> มักลำไยงานหนึ่ง ก็มักเพอร์ซิเมนเพอร์ซิมอนเพอร์ซิเมนเนาะ แล้วแต่ผู้ที่เอิ้นเด้อมักเรื่อง คนก็เอิ้นเพอร์ซิมอนบางคนก็เอิ้นเพอร์ซิเมนแล้วแต่ใครจะเอิ้นได้ก็บ่ผิดเนาะตามความเข้าใจ ก็มักลำไยเด้กำลังปอก วันนี้ก็จะกินว่ามันหวานหรือบ่ กำลังได้กิน ปีปีนี้ห้าก็จะได้กินนี่ โมเอาให้ ตัดกินมาแล้ว อืมหวานอยู่หวานกรอบอยู่นะฟังเสียงเลย อืม อืม อืมหวานได้หวานอ๋อ คนเนี่ยเขาเสียดาย หวาน หวาน ยังอยู่ อืมยังไม่ได้ปอกแต่ปอกต้องเลยพอละ อืมกรอบ อืม ข้าก็เลยกินหัวปี หวานกรอบ ปีนี้ห้าก็จะกิน ของหมูปุก ก็จะแบ่งให้ ออร์แกนิกอีกธรรมศาสตร์ หวานกรอบ จะกินมะลำไยมั้ย ลำไยมาเป็นเหมือนหมูมัน อืมชิ้นมันก็ไล่อยู่อืม สด โอเค อืมหวานอืมแซ่บ ชิ้นมันไล่อยู่ อืมชิ้นบักนั่นน่ะ อืมแกงกินแซ่บ แซ่บอ๋อ กินไล่กระเจ็บลิ้นมากงำไง แต่ว่าก็แซ่บอยู่โอเค อืม เดี๋ยวจะกินต่อให้มันหมดนี่โอเคบ๊ายบาย